หากคุณผู้หญิงรู้ว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นควรจะไปฝากครรภ์เมื่อไหร่ดี ขอตอบคุณแม่ตรงนี้เลยนะคะว่าการฝากครรภ์ดีที่สุดก็คือฝากครรภ์ทันทีที่รู้ว่าการตั้งครรภ์หรือฝากครรภ์ก่อน 3 เดือนหรือ 12 สัปดาห์นั่นเองค่ะ การที่เราไปฝากครรภ์เร็วนะคะ มันเป็นข้อดีก็คือที่จะช่วยวินิจฉัยหรือหาภาวะแทรกซ้อนนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงของการเริ่มตั้งครรภ์ เช่น ภาวะแทรกซ้อนเกี่ยวกับของคุณแม่ตั้งครรภ์มีโรคประจำตัวอะไรไหมมีภาวะแทรกซ้อนไหมในช่วงที่เราเริ่มตั้งครรภ์หรือแม้กระทั่งของตัวทารกเองก็แล้วแต่ หากได้รับการวินิจฉัยที่เร็ว เช่นการอัลตราซาวด์ที่เร็ว ก็ทำให้เรารู้ได้ว่า เอ๊ะแล้วที่เราตั้งครรภ์เนี่ย ตั้งครรภ์ท้องลมไหม ตั้งครรภ์นอกมดลูกไหมนะคะ หรือมีความเสี่ยงอื่น ๆ อะไรที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับทารกหรือกับคุณแม่ตั้งครรภ์ไหม เพราะฉะนั้นยิ่งวินิจฉัยได้เร็ว ก็จะส่งผลดี ส่งผล เร็วนะคะ ต่อตัวทารกในครรภ์แล้วก็ต่อตัวคุณแม่ตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ ซึ่งการฝากครรภ์นะคะ เริ่มแรกเนี่ยก็จะมีการตรวจเลือดฝากครรภ์นะคะ แนะนำว่าการไปฝากครรภ์ครั้งแรก เจาะเลือดทั้งคุณตั้งครรภ์เองและก็คุณสามีนะคะ เพื่อคัดกรองโรคเลือดจางธาลัสซีเมียที่อาจจะเกิดขึ้นกับลูกนะหรือพวกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เช่นกามโรคซิฟิลิสนะตรวจหาเชื้อเอดส์หรือตรวจหาเชื้อไวรัสตับอักเสบบีนะซึ่งมีโอกาสนะคะที่จะถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกได้อะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าตั้งครรภ์ไปฝากครรภ์ทันทีที่รู้ว่าตั้งครรภ์หรือถ้าจะช้าก็ควรให้ก่อน 12 สัปดาห์จะดีกว่านั่นเองค่ะ